สวัสดีครับ กระผมชื่อนายสุรศักดิ์ ทาคำห่อ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนเบ็ตตี้ดูเมน 2 ช่องเม็ก วันนี้กระผมจะมาประกวดอ่านทำนองเสนาะ ในกิจกรรมวันสุนทรภู่ เชิดชูวันภาษาไทยแห่งชาติ จัดโดยสาขาวิชาภาษาไทย คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี บทอ่านกลอนสุภาพ พระอภัยมณี ตอนสุดสาครเข้าเมืองการเวก บัดเดียวดังอ่างเงง วังเวงแวว สะดุ้งแล้วเหลียวแล ชะแงหาง เห็นโยคีขี่รุ้งพุ่งออกมา ประคองพาขึ้นไปจนบนบรรพต แล้วสอนว่าอย่าไว้ใจมนุษย์ มันแสนสุดลึกล้ำเหลือกำหนด ถึงเถาวัลย์พันเกี่ยวที่เลี้ยวลด ก็ไม่คดเหมือนหนึ่งในน้ำใจคน มนุษย์นี้ที่รักอยู่สองสถาน บิดามารดารักมักเป็นผล ที่พึ่งหนึ่งพึ่งได้แต่กายตน เกิดเป็นคนคิดเห็นจึงเจรจา แม้นใครรัก รักมั่งชังชังตอบ ให้รอบคอบคิดอ่าน ณ ลานนาง รู้สิ่งใดไม่สู้รู้วิชา รู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดี จงคิดตามไปเอาไม้เท้าเถิด จะประเสริฐสมรักเป็นศักดิ์ศรี พอเสร็จคำสำแดงแจ้งคดี รูปโยคีหายวับไปกับตา บทอ่านโคลงสี่สุภาพ โคลงโลกนิต เสียศีลสงวนศักดิ์ไว้ วงหงส์ เสียศักดิ์สู้ประสงค์สิ่งรู้ เสียรู้เร่งดำรง ความสัตย์ไว้นา เสียสัตย์อย่าเสียสู้ ชีพมวยมรณา ความรู้ดูยิ่งล้ำสินทรัพย์ คิดค่าควรเมืองนับ ยิ่งไซร้ เพราะเหตุจักอยู่กับกายอาตมานา โจรจักเบียนบ่ได้ เร่งรู้เรียนเอา เว้นวิจารณ์ว่างเว้น สดับฟัง เว้นที่ถามอันยังไปรู้ เว้นเล่าลิขิตสังเกตว่างเว้นนา เว้นดังกล่าวว่าผู้ปราชญ์ได้หรือมี